วันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บใบเตยแล้วก็มาทำน้ำอัญชันใบเตยกันค่ะ ไหน
เอาน้ำอัญชันไปเลย
ได้เลย ไปเก็บใบเตยตรงนู้นจิรัน
โอ้หมูแดงแดงอะไร
มาตามคุณแม่มา เก็บใบเตยครับแม่เก็บใบเตยให้ ใบใหญ่ๆสวยๆเลย โอเค ได้ละ เดี๋ยวเราไปเก็บอัญชันกัน โอ้แดดร้อนจังเลย
โอ้ไม่ร้อนจัง
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนจริงเหรอ มีไหมดอกอัญชันดอกนึงจิรัน
อันนี้ตัวใหญ่คือ
เก็บเลย
เล่ม
ใส่ไว้ตะกร้าไว้ไป
ไว้
ตรงนู้นตรงนู้นเยอะเลย ครับผม ดอกเล็กก็เอา ดอกเล็กก็ใช้ได้
โอ้ตัวใหญ่จัง
นี่ได้เยอะเลย เดี๋ยวเราเอาไปทำน้ำอัญชันกันนะ น้ำอัญชันสีอะไร
น้ำมัน
สีน้ำเงินใช่ไหมแล้วก็แม่จะใส่ใบเตยด้วยมันจะได้หอมจิรันชอบใบเตยไหม ไหนลองดมดู หอมไหม <laughs> หอมชื่นใจอะไปทำน้ำอัญชันกันดีกว่าไปเราไปเดี๋ยวเข้าข้างในบ้านหรอก
หอม